ตอนนี้หัวหน้าอยู่ไหน
ไม่ต้องมาก็ได้
ยี่สิบสี่อยู่ใช่ไหมผมนี่ผมอยู่ซอยที่สิบเลยครับท่านผู้ว่าอยู่ สิบเลยซอยสิบสาม ใช่ใช่ซอยห้าแค่
อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาตรวจ ทางเท้าสุขุมวิทนะ แล้วก็ลงมาทุกลงมาหลายหนแล้วช่วงปีใหม่ลงมาสี่ห้าหนแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์นะ เรื่องทางเท้าสุขุมวิทปัญหาไม่ใช่เรื่อง ทางเท้าไม่ดีแต่ปัญหาเป็นเรื่องกิจกรรมบนทางเท้านะเพราะเราสังเกตทางเท้าสุขุมวิทเนี่ย ผมคิดว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นคนต่างชาติที่เดินแทบไม่มีคนไทยเดินเลยนะว่าแถวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นโรงแรม เรานับตั้งแต่ซอยนานาไล่ไปถึงพร้อมพงษ์เลยนะก็คือสองสถานีรถไฟจากสถานีรถไฟนานาอโศกแล้วก็ไปที่พร้อมพงษ์ก็จะเป็นคนเดินเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยต่างชาติเดินตลอด ปัญหาที่เราเจอมากที่สุดเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจากไหนเนี่ย
อ่า อ่าอย่าฟ้องทำงานสิบห้าปีโอ
อ๋อค้นสบายดีคนลาวเหรอ
ย สบายครับ อ่า
คนไหนคนที่ไหน
ญี่ปุ่นครับ
อ๋อญี่ปุ่น
เอา
คนที่ชีวะ
こんにちはแล้วก็ฟองอะไรนะรู้จักผู้หญิงว่ะไอ้นางนั่นเองหกหกชาหก
อ๋อ โอเคสวัสดีครับโชคดีนะ
โอเค ได้ครับ
อ่าเจอคนญี่ปุ่น นี่ปัญหาผมว่าปัญหาถ้าเกิดอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องขอทานเนาะ ขอทานซึ่งเป็นปัญหาอย่าระวังข้างหลังโดยเฉพาะพวกขอทานเด็ก อันนี้ที่เราเห็นแล้วเรารับไม่ได้จริงเลยนะก็จะมีขอทานเด็ก จำนวนมาก yeah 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 โอเค thank you thank you ปัญหาคือขอทานเด็กนี่ที่แบบนะโอเคปัญหาเรื่องขอทานเด็กก่อนเดี๋ยวจะพูดทีหลังอันที่สองก็คือเรื่องคนเร่ร่อนไร้บ้านซึ่งตอนนี้ก็น้อยลงนะไอ้ต่างพวกขายของผิดกฎหมายเช่นบุหรี่ไฟฟ้าเซ็กทอย แต่วันนี้ก็ดีขึ้นนะ ก็เทศกิจตำรวจช่วยกันลง อันที่สี่ก็คือพวกค้าขายเลอะเทอะ บนทางเท้าซึ่งก็ดีขึ้น เขาก็จะเขมวพุงกันอยู่ตาม ตามพื้นที่เขาอะ และอันที่สุดท้ายคือพวกรถที่มาจอดไซส์แขกก็จะเป็นพวกรถที่มา
ดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่วินเป็นไง
ครับผมพอได้อยู่ครับ
ก็รถที่มาจอดพวกแบบคอยหาแขก
ท่านผมขอ
เอาเลยเอาถ่ายมาเร็ว สวัสดีครับ โอเคนะ
ครับ ผม
ก็เป็นรถที่มาจอดไซส์แขกบนถนนเนี่ยจะมีรถที่จอดแบบเหมือนกับซื้อสวัสดีจ้าแม่เอาระวังจ้ะ
มากเลย
ขอถ่ายรูปด้วย
ขออนุญาตครับท่าน
ขอบคุณมากค่ะ
ไปไหนจ๊ะ
ไปทำงานค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีปีใหม่ครับผู้ว่าครับ
อ้าวพี่วินสวัสดีปีใหม่
สวัสดีค่ะ
อ้าวโอเค
อยู่ซอยสิบสามนี่แหละครับ
เรียบร้อยดีไหม
ครับเรียบร้อยดีครับ
อ้าวถ่าย
ท่านผู้ว่านะเขาดีใจมากเลยครับ
อ้าวอ้าวสวัสดีครับอ้าวถ่ายเร็วไปเดี๋ยวจะ รายงานประชาชนก่อน
ครับ
โอเคเอา
แป๊บหนึ่งนะครับ
อ้าวเชิญถ่ายเลยกดแชะอ่าสวัสดีครับ โอเคขอบคุณนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดผมมองปัญหาเนี่ยผมคิดว่าเรื่องค้าขายผิดกฎหมายเอ้ามาหัวหน้าอยู่ไหน
ครับ
เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า sex toy เอานี่เลยมันไม่ต้องไปอายมากเออผู้ว่าถ่ายไม่ต้องกลัวหรอกเออ
ครับ ครับผม ครับได้ครับ
ไอ้ sex toy เป็นไง
เอ็กไฟก็
บุหรี่ไฟฟ้า
เราก็ประชาสัมพันธ์ครับท่านครับ
โอเคไม่มีมีจับเลยนะ
ใช่ครับ
คนต่างด้าว
ตอนแรกก็กดขันครับท่านครับ
ก็จะมีที่ขายน้ำผลไม้อ่ะ
ครับผม
จับก็ต้องจับไปถึงต้นตอเลย
ครับ
นะพวกนี้เอาจริงเอาจังอันนี้เรามีสิทธิ์จับอยู่แล้วเพราะเราเป็นหน้าที่เรา
ครับท่านครับ ครับผม
ถูกป่ะอันที่ อันที่ยากสองเรื่องก็คือเรื่องคนเร่ร่อนคนไร้บ้านกับขอทาน
ครับ ครับ
โดยเฉพาะขอทานที่มีเด็ก
ครับ
ปัญหาคืออะไรเนี่ยต้องถามพี่คนนี้เอ้า มาดิพูดมา ขอเวลาเจอขอทานปัญหาคืออะไรอ่ะ พูดเลยเมื่อกี้ที่เล่าให้ผมฟังอ่ะ
ก็พอเขาเห็นเราปุ๊บเขาก็จะวิ่ง
วิ่งหนี
ใช่ไหม
ครับ
โดยเฉพาะเด็ก
พอเจ้าที่หนีก็เขาจะมาเหมือนเดิม
ขอ ใช่
ส่วนมากจะขึ้นกระไดรถไฟฟ้า
ถามว่าเราจับได้ไหม คือเทศกิจจับไม่ได้จับลำบากนะเพราะถามว่าจะจับไปไหนถูกไหมจะจับไปเข้าคุกเหรอมันก็ไม่ใช่เวลาจับเนี่ยมันต้องร่วมกับหลายหน่วยงานพมตำรวจจับแล้วต้องไปที่สนใช่ไหม
ครับ
โดยเฉพาะเด็กต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นจริงแล้วการดำเนินการมันไม่ได้ง่าย ไม่ใช่ที่ว่าหรือเราจะแบบกวาดไปไหนอะไรเงี้ยสุดท้ายมันต้อง เป็นเรื่องที่ยากเขาเห็นเราเขาก็วิ่งหนีถูกไหมและการจับกลุ่มโดยเฉพาะเด็กไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะแล้วก็ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่น่าสงสารสวัสดีครับ ฮัลโหล เป็นปัญหาที่น่าสงสารมากเลยอ่ะเพราะว่าเราเห็นเด็กที่ถูกเอามาใช้เนี่ยนะนั่นผมว่าที่ให้เป็นเรื่องอันดับต้นเลยนะ
ครับ
ขอทานเด็ก
ครับท่านครับ
ถามว่าทำไมขอทานเด็กอยู่ได้ผมเชื่อว่ายังมีคนต่างชาติที่ให้
ใจดีใจดีครับ
ใจดีให้ทีละห้าร้อยอะไรเงี้ย
ใช่ ให้เป็นพันเลย
เออแล้วยังไม่รู้เลยว่าไอ้เด็กพวกนี้โดนขโมยตัวมาหรือเปล่า
ครับ
ถูกไหมที่เห็นเนี่ยสงสารเลยเด็กสี่ห้าขวบ ต้องมานอนกลางถนน แล้วคอยไปเดินขอตังอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ที่ถามว่าการจับจับกลุ่มก็คือต้องมาร่วมกับพมกับตำรวจ
ใช่ครับ
นะแล้วมีเรื่องพรบอุ้มหายอีก
ตมตมแล้วก็
ตมก็ต้องมาอีกเพราะฉะนั้นแล้วต้องประสานสนที่กันหลายหน่วยงานเพราะฉะนั้นเรื่องขอทานเองเราก็มีส่วนรับผิดชอบนะแต่เดียวกันก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยผมเองเดินตลอดเห็นเนี่ยบางทีเรายังทำลำบากเลยจะไปจับใส่กุญแจมือก็ไม่ได้
ใช่ครับ ครับ ครับ
จะไปต้อนยังไงเพราะว่าเขาเองเห็นปุ๊บเขาก็วิ่งหนีพอเขาเดินเขาก็ไม่ได้ขออะไรใช่ไหม
ครับ
พอเขาเดินปุ๊บเนี่ยเราก็ลำบากแล้วแล้วก็ต้องต้องฝากช่วยกันดูนะผมว่า เออเป็นเรื่อง เรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมก็รับไม่ได้อยู่นะเห็นเด็กมาขอทานนะ
ครับ
นั้นเรื่องขอทานเด็กเราก็อย่าไปส่งเสริมนะถ้าเห็นผมว่าต้องแจ้งเจ้าที่ตำรวจแล้วก็แจ้งทางเทศกิจ
ได้ครับ
แต่อย่างที่บอกว่าเรากดใช้วิธีกดดันเขาก็จะเดินไปเดินมาเดินไปบนสะพานลอย
ครับ
นะเดินข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยเออซึ่งต้องบอกว่าเราให้เป็นเรื่องใหญ่นะแล้วก็ผมก็พยายามเน้นว่าสงสารเด็กจริงเลยแล้วเด็กก็เข้าไปคุยก็พูดไทยไม่ได้
พัทยาอย่างนึงนั่นก็คือมันจะมีคนคอยแบบว่าคนแบบ
คอยคอยคุม
คอยคุมใช่ครับ
ใช่ไหมเป็นเหมือนกับนายทุนน่ะ
คอยคอยต้นทางต้นทางครับ
เราดูต้นทางเรามาเนี่ยเขาผมเห็นเขาก็โทรศัพท์แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
เขาเห็นผมเมื่อกี้เขาก็แบบโทรบอกกันแล้วว่าผู้ว่ามาแล้วอะไรเงี้ย
ครับครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่หนักใจนะที่บอกว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วผมว่ามันแสดงถึงปัญหาที่มันลึกไม่ใช่แค่เรื่องขอทานแต่ว่าเป็นปัญหาที่สะท้อนปัญหาสังคมที่ลึกเหมือนกันนะแต่คนไร้บ้านก็ดีขึ้นนะ มันก็จะมีเจ้าประจำอยู่
ครับครับ
เออแต่คนไร้บ้านเดี๋ยวเราทำศูนย์ก็น่าจะดีขึ้นศูนย์บ้านอิ่มใจ
ทางทางเขตทางฝ่ายพัฒนาชุมชนฟังทางพมก็มาตรวจเรื่อยๆครับ
ใช่ไหมเออเพราะอย่างที่บอกอะเทศกิจเองก็คงไปจับคนไร้บ้านก็ไม่รู้จะเอาไว้ไหนเราไม่ได้มี ก็คือได้ต้องร่วมสนธิกำลังกับทางพมนะกับทางตำรวจ ครับ มันมีกระบวนการเลยอะผมอยากจะจับมันค้ามนุษย์นะพวกเด็กผมเห็นแล้วใจใจหายเลยคิดถึงไม่รู้โดนขโมยมาด้วยเปล่าใช่ไหม
ซอยสิบห้าซอยสิบเจ็ดนี่จะ
ใช่ไหมเออแล้วแบบเหมือนกับเออแบบสงสารมากเลยอะเออแล้วเข้าไปคุยก็ไม่รู้เราจะแก้ยังไงจะมันก็ไม่ใช่แก้ง่ายเหมือนกันนะ สุดท้ายต้องไปสาวให้ถึงไอ้ต้นทุนนายทุนมันอะจับมันเข้าคุกกันหมดในพวกเนี้ยเออเอาก็ต้องพวกเราต้องเอาจริงเอาจังนะ
ครับครับ
ขอให้ดูเรื่องขอทานเด็กเป็นเรื่องระดับต้นๆเลย
ครับครับ
เพราะเป็นเรื่องที่แบบเออส่วนเรื่องบนถนนเนี่ยมันเป็นเรื่องของตำรวจเขาอะต้องให้ตำรวจเขาช่วยหน่อยเพราะว่ามันจะมีรถที่จอดเพื่อ เหมือนกับขายทัวร์ให้แขก
ครับครับ
เยอะเหมือนกันนะจอดทั้งสุขุมวิทเนี่ยเส้นนี้เลย แล้วก็หาเลขสองร้อยก็โอเคพอได้ เราก็ไม่ได้ขนาดที่ว่าให้ไม่มีเลยนะเราก็ยังพอให้แบบเออ แบบ ติดติดอยู่พื้นที่เอกชนพอขายได้อย่างน้อยมันก็ช่วยประทังเศรษฐกิจไปได้นะก็พอมีบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหแบบสมัยก่อนนี่ค่อมเต็นท์ค่อมถนนเลยใช่ไหม
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยขึงเต็นท์เขียวจำได้เลยเป็นอุโมงค์เลยทันไหมพี่ทันไหม
ผ่านครับ
ทันไหมได้อยู่วัฒนามากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ปีห้าสี่ครับ
ใช่ไหมเออ
ครับ
นี่แหละแต่ก่อนมันขึงเป็นอุโมงค์ตอนนี้ก็ดีขึ้นก็ยังพอเดินได้นะ คนก็พอเดินได้แต่ว่าอย่างที่บอกอะเรื่องขอทานคนเร่ร่อนแต่ต้องบอกว่าก็ ต้องเข้าใจหน้าที่เรากันนะบางทีเราก็ทำได้ไม่ไม่สามารถจะกวาดเขาไปทิ้งได้เพราะเขาก็คนอะถูกไหมเขาไม่ใช่แบบเออก็ต้องมีความละเอียดอ่อนคนไร้บ้านเขาก็เป็นคนเหมือนเรานี่แหละแต่ว่าเขาอาจจะโชคร้ายในชีวิต แล้วเราต้องพยายามประคับประคองหาให้เขาอยู่แต่ไม่ได้เยอะมากของคนไร้บ้านผมคิดว่าไม่ได้เยอะมากแล้วก็อย่าไปกลัวเขามากเขาไม่ได้แบบรุนแรงอะไรอ่ะอาจจะมีบางคนที่เป็นจิตเภทบ้างแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็คงประสบความลำบากในชีวิตนะเออ คือไอ้คนที่ไปด่าเทศกิจอ่ะคุณลองมาเดินมาแล้วกันที่บอกว่าถ่ายรูปจบๆไปนะผมว่าไม่ได้ง่ายนะมันเป็นเรื่องที่แบบเขาก็พยายามทำงานกันนะนะผมว่าคงไม่ใช่เรื่องแค่ถ่ายรูปจบๆไปนะครับก็เห็นใจเราเดินทุกวันอ่ะผมก็เดินทุกวันตอนนี้นะ แล้วก็เจอเขาไม่ใช่ง่ายๆที่จะมาดำเนินการทำเยอะก็โดนด่า ใช่ไหมทำน้อยก็โดนมันก็ต้องช่วยๆกันนะช่วยๆกันดู โอเคครับ เดี๋ยวจะลองเดินมานี้หน่อยนะ ให้เห็นสภาพจริงนะ แต่ว่ามีนักต่างชาติทั้งหมดเลยนะครับ เราก็เดินทุกวันนะช่วงปีใหม่ผมก็เดินตลอดแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์ก็คือมาเดินดู แล้วที่เศรษฐกิจเขาก็ภารกิจเยอะนะ ตอนนี้ไฟก็สว่างขึ้นนะพอได้ แล้วต้องบอกแล้วว่าเรื่องขอทานโดยเฉพาะขอทานเด็ก นะกับเรื่องคนไร้บ้านเราก็พยายามดำเนินการอยู่นะ แต่ว่าก็คงไม่ได้แบบแก้ได้ทันทีอย่างเงี้ยรถที่บอกว่าที่จอดขายทัวร์ก็อย่างเงี้ยแต่ก็คือรถตำรวจเป็นคนดำเนินการเพราะว่าเรามันอยู่บนถนน เทศกิจจับไม่ได้อย่างเงี้ยก็จะจอดอย่างเงี้ยยาวเลย นะแล้วก็รอขายทัวร์ อันนี้ก็เดินมุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟฟ้าอโศกนะครับ แต่คนก็เดินเยอะนะคนเดินเยอะทั้งคืนต่างชาติ จะเห็นว่ารถที่จอดรับแขกเนี่ย แต่ถ้าเกิดตำรวจมาก็หายหมดใช่ไหม
สวัสดีครับพี่ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมครับผมเออ
เอา อย่าให้เกะกะนะ
ครับครับครับ
เอาเอาถ่ายเลยไปเร็วเดินแล้ว
เออสองสาม ขอบคุณครับพี่ผม
แล้วดึกๆจะมีลูกค้าเนี่ย
<laughs> ไม่มี
อ้าวแล้วไม่มีจอดทำไมแล้วเออ
จอดรอนิดหน่อย
เออเอา ไม่มีแล้วจะมาจอดทำไม มันก็จะมีคนที่ฝ่าฝืนกฎหมายบ้างนะก็ เนี่ยเราก็ยังพอผ่อนผันไม่ได้แบบโหดร้ายเขามากนะเขาก็ยังพอขายได้บ้างอ่ะแบบแอบแอบ แต่ให้ทางเดินพอได้อ่ะก็ให้อยู่ด้วยกันได้ระดับหนึ่งนะ นิดนิดหน่อยสักกระเบื้องแผ่นหนึ่งอ่ะเออ สวัสดีจ้ะ วันนี้ก็มา วันนี้ผมมาก็ไม่ได้บอกเทศกิจคนนั้นมาเจอเขาที่นี่เองเราก็ วันนี้กลับบ้านก็เลย เดินออกมาแล้วคือแล้วก็เดินมาถนนหน่อย แต่จะไม่มีคนไทยเลยนะมีแต่คนต่างชาติเดิน มันก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน
อ๋อไม่มี
แล้วก็จะมีน้ำผลไม้ที่เป็นต่างชาติมาขายนะเวียดนามน่าจะมีนายทุนอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่สี่เจ้า แต่พอเทศกิจมาก็หนีหมด
บันไดทุกวันเลยครับ
แถวไหนนะ ขอทานเหรอ แถวนี้เหรอ เมื่อกี้ก็เห็นแม่แม่ลูกหรือไงไม่รู้ผู้หญิงกับลูกอ่ะ อ๋อแล้วหนีบนสะพานลอย วันนี้ก็ติดไฟเขียวเพิ่มหน่อยนึงก็สว่างขึ้นหน่อยนึง เนี่ยเราเปิดไฟเขียวขึ้นนะ
นี่ครับได้ครับ
เนี่ยเออกลุ่มเนี้ย
สามคนนะครับ พ่อแม่ลูกครับ
นี่ทำไงอ่ะ
นี่ครับสามคนไปแล้ว
เนี่ยจะเห็นอยู่เราอยู่ห่างนะเพราะว่าเราเคารพสิทธิ์เด็กเขา
นี่ครับนี่ครับสี่คนนะครับ
ก็จะเห็นเนี่ยลูกเด็กสี่คน แต่ไม่ใช่พ่อแม่เปล่าผมไม่ค่อยแน่ใจนะ
ไม่แน่ใจครับนี่นะไปแล้วครับเดี๋ยว
เพราะดูแล้วเมื่อกี้ผมก็ไปคุยแล้วก็คุยไม่ได้ เนี่ย ที่เดินอยู่ข้างหน้าไกลๆนะ
มา เวียดเออกัมพูชา
อืมนี่ผมว่าต้องเอาพมเอาตำรวจมาลงอ่ะ
ใช่ครับ
แต่คู่นี้เด็กกลุ่มนี้ผมเห็นบ่อยนะ
มา
เนี่ยคือตัวอย่างที่เห็นเลยว่าปัญหาที่เรื่องขอทานนะถามว่าเราจับได้ไหม <laughs> มันต้องมีหน่วยอื่นมาช่วยนะผมว่าต้องแจ้งตำรวจแจ้งทางตมผลักดันออก
ตมตมใช่ครับ
เนี่ยคือปัญหา
นี่ครับจอดเลยสามคนเนี่ย พ่อแม่ลูก
อืม
แม่ลูก
คือแม่ลูกเปล่ายังไม่เชื่อนะผมไม่แน่ใจนะ
นี่เจอนี่เจอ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 บ่อยครับบนสอง
เออแล้วทำไมเราไม่ผลักดันออกไป เนี่ยตัวอย่างนะที่เดินอยู่แต่เราอยู่ห่างกันเพราะว่าเราไม่อยากไป เห็นหน้าเด็กเขานะอืม คือธรรมดาล่ะเราก็ต้องเดินแหละเออ ผมเดินเทศกิจจะได้เดินด้วยไง มาแบบไม่ต้องบอกเนี้ยอืม อันนี้ก็ป้ายรถเมล์ใหม่เราเออ เนี่ยมันบอกแล้วว่าเรื่องขอทานนี่เป็นเรื่องใหญ่คงต้องหารือทางพมตำรวจตมร่วมกันนะ แต่ก็จริงๆแล้วผมว่าเขาก็รายได้เยอะนะ
ก็
ใช่ไหม
น่าจะน่าจะ
เยอะพอสมควรอ่ะเราอยู่ห่างแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือหนึ่งในขอทานเด็กทางซ้ายมือเนาะ ที่เป็นปัญหาจริงๆเลยนะอืม โอเคเฮ้ยเดี๋ยวกลับไปดูบอลนี่วะ ฟุตบาทใต้ทางด่วนวัดสะพานหน่อยดินแดง วัดสะพานดินแดง ตรงไหนว่าวัดสะพานเดี๋ยวต้องมาดู อ่ะอย่าไปไปเดี๋ยวเขาจัดการนะ อ่าเราไม่ถ่ายก็แล้วกันนะ โอเคครับก็นี่คือปัญหานะที่ต้องรับความจริงก็เดี๋ยวก็ต้องพยายามแก้ไปหลายหน่วยงานก็ต้องร่วมกันนะนะ อย่างน้องคนนี้ก็เป็น ที่มากันสี่คนเนี่ยอ่ะ โอเคแล้วเดี๋ยว อันนี้ถึงเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดแล้วครับคนเยอะ นะมันปัญหาหลักตอนนี้ที่ ก็เนี่ยผมว่าเรื่องขอทานเด็ก ผมว่ามันไม่ได้อ่ะมันเออแล้วก็เรื่องคนไร้บ้าน
ครับ
ขับเร่แผงลอยพอได้ แท็กซี่ที่จอดสายแขกก็ ให้ตำรวจมาช่วยลุย
ครับครับ
เออโอเค เห็นแล้วเศร้านะไม่ได้เศร้าอะไรสงสารเด็กอ่ะอืมคือเหมือนกับว่าเขาก็
อย่างรายนี้เจอเจอเกือบทุกวันนะครับ
ใช่ไหม สี่คนเนี่ยผมก็เจอ
ครับ
เมื่อกี้เข้าไปคุยด้วยก็คุยไม่รู้เรื่อง
ครับ
ว่าเป็นกัมพูชาแต่ถามว่าเราจับยังไงมันก็ต้องกดดันพอกดดันเดินหนี
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็กลับมาอีก
ถ้าส่งพมดีครับถ้าเขาไม่เต็มใจไปบางทีเขาก็ทำอะไร
ได้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนิดนึงอ่ะนะโอเคอ่ะเดี๋ยวพยายามทำ ครับ โอเคนะ ขอบคุณมากทุกคนเอาเป็นกำลังใจให้เทศกิจนะ
ครับครับ
ใครก็จะว่าไงก็สู้นะไม่เป็นไรทำให้ดีที่สุดนะทุกคนขอบคุณมากอยู่ถึงกี่โมงเนี่ย
เที่ยงคืน
นะเที่ยงคืนโอเค
เที่ยงคืนครับ
อีกกี่ปีเกษียณครับเนี่ย
ปีหกเก้าครับ
หกเก้าไปพร้อมกันอ่ะเออ
หนาวเหมือนกัน
นี่ปีไหน อ๋อนี่ทำไมดูแก่คนนี้วะ ฮะ ขอบคุณมากนะพี่เอาเต็มที่ ขอทานเด็ก ต้องช่วยเขาก่อนสงสารเขาแล้วก็คนไร้บ้านผมว่าดีขึ้นแล้วสถานการณ์นะ โอเคครับไปก่อนแล้วครับพวกเรา โอเคนะเออลืมมาเลยต้องไปเชียร์บอลกันไปวันนี้ ไปแล้วครับ